สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆได้ออปชั่นมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Nissan Sylphy นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวย พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ผ่อน 3,000 ไปปลายๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี 5 ปีก็จะอยู่ประมาณ 4,000 กลางๆนะครับ Nissan Sylphy นะครับ สีขาวสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้สบายใจอะไหล่เยอะดูแลง่ายนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ มีออปชันค่อนข้างจะได้มาแตกต่างจากค่ายอื่นนะครับ เมื่อเทียบในคลาสเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ปีไล่เลี่ยกันก็จะเป็น Nissan Sylphy นะครับ คันนี้เป็น push start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีแอร์หลังนะครับ ระบบกุญแจเป็น smart key สัมผัสเปิดปิดประตูนะครับ โดยรวมคือรถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ ขาย 169,000 บาทครับ ขายราคานี้ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะนะครับ ถือเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ คันนี้รถบ้านแท้นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่ม push start นะครับ ระบบเปิดปิดกุญแจเป็น smart key สัมผัสเปิดปิดประตูนะครับ กว้างนั่งสบายดูแลง่ายนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีแอร์แถว 2 นะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ก็เทียบสภาพเทียบราคาเทียบสเปคดูได้ครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ ผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ก็ตามที่แจ้งนะครับ ภายในก็จะสวยประมาณนี้ ตกแต่งลายไม้นะครับ เมื่อเทียบกันนะครับกับNissan Sylphy ก็จะเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงก็จะมีของ Honda Civic แล้วก็ Altis นะครับ เมื่อเทียบสเปคและออปชั่นนะครับสำหรับ Nissan Sylphy เนี่ยให้มาเยอะนะครับ ทั้ง Push Start นะครับ ทั้งพวงมัลติฟังก์ชัน ทั้งระบบสัมผัสเปิดปิดประตู แล้วก็แอร์หลังนะครับ เนี่ยประมาณนี้ที่ได้จาก Sylphy นะครับ ถ้าไป Altis Civic จะไม่มีนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็ค ทดลองขับรถอยู่มีนบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รับประกันการโอน ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ใครสนใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท รถใช้งานไปแล้วโดยประมาณ 270,000 กิโลเมตรนะครับ คู่มืออยู่ครบ เอกสารครบนะครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณนั้นนะครับ ก็ใครเข้าใจเราก็เปิดราคาไม่แรงนะครับสำหรับสวยและสภาพพร้อมใช้นะครับเป็นนั้นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้สวยๆ พร้อมขับมากๆนะครับ Nissan Sylphy เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2013 มาชมมาเช็คทดลองขับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกพิจารณาความพร้อมของท่านได้เลยครับ